นักแสดง
ครับ วันที่ปีใหม่ม้งในปีนี้นะครับ ตรงกับวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 ธันวาคม 2565 นี้นะครับ เชิญชวนนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาตินะครับ ที่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะครับเชิญชวนมาท่องเที่ยวงานประเพณีปีใหม่ม้ง
ลูกช่วงตั้งแถวเลยค่ะลูกช่วง มิซินีลูกช่วงมาเลย
ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 นะครับ
ลูกช่วงครูขอนับหมายเข้าใหม่นะคะ
ในงานก็จะมีการประกวดมิสม้งนะครับ มีการเดินแฟชั่นโชว์ของหนูน้อยยายกัญชงนะครับ มีการเดินแฟชั่นของกลุ่มแม่บ้านนะครับ ในงานเองก็ยังมีการจัดนิทรรศการ เฉลิมพระเกียรตินะครับ มีการแสดงซุ้มของกลุ่มแม่บ้านต่างๆ ในเรื่องของเสื้อผ้าแล้วก็เรื่องอาหารการกินนะครับ ในงานก็จะมีการละเล่นในเรื่องของประเพณีการโยนลูกช่วงนะครับ มีการนักแสดงของนักร้องขับกล่อมทุกค่ำคืนนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวมาชม
ลูกช่วง เข้าลูกเดี๋ยวเราจะเข้าตรงกลาง
งานปีใหม่ม้งในวันที่ 23 นี้เป็นต้นไปนะครับ โดยในวันที่ 23ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับท่านสมชัย กิจเจริญรุ่งโรจน์นะครับ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประจำปี งานปีใหม่ประจำปี 2566 ในวันที่ 23 นี้นะครับ เวลา 10 นาฬิกาครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ